เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมความรักที่เราเคยเข้าใจในวันนั้น ถึงไม่เหมือนกับความรักที่เรามองหาในวันนี้เลย วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่า นิยามของคำว่ารักเนี่ยมันเปลี่ยนผ่านจากแค่ความรู้สึก ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบได้ยังไง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามตั้งต้นสุดๆ เลยครับว่า ความรักเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ฟังดูเผินๆ เหมือนจะเป็นคำถามง่ายๆ นะครับ ที่ใครๆ ก็ตอบได้ แต่เชื่อเถอะว่าพอเวลาผ่านไปคำตอบที่เคยชัดมากๆ ในใจอาจจะเริ่มมีมุมมองที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในช่วงแรกของชีวิต โดยเฉพาะตอนวัยรุ่นเนี่ย เรามักจะให้นิยามความรักจากสิ่งที่สัมผัสได้ทางอารมณ์เป็นหลักเลย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้มากๆเลยนะครับ โอ้โห ความรู้สึกพวกนี้มันคุ้นๆเนอะ ความตื่นเต้น หัวใจที่เต้นโครมคราม แค่ได้เห็นหน้าก็ยิ้มได้ทั้งวัน คิดถึงตลอดเวลา อยากอยู่ใกล้ๆ อารมณ์ที่มันพลุ่งพล่านพวกนี้แหละครับ มันทรงพลังมากซะจนทำให้เราเชื่อแบบสุดหัวใจไปเลยว่า นี่แหละคือความรักของจริง แล้วพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ มันก็เลยนำไปสู่บทสรุปที่ เออตรงไปตรงมาแต่ก็แอบเจ็บปวดนิดๆ ก็คือ เมื่อพายุอารมณ์ที่เคยโหมกระหน่ำมันเริ่มสงบลง เราก็ตีความไปเลยทันทีว่า สงสัยความรักครั้งนี้คงจบลงแล้วเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมการที่ความรู้สึกต่างๆ มันค่อยๆ จางลง ถึงเป็นเรื่องที่ธรรมชาติสุดๆ นี่คือความจริงข้อหนึ่งเลยครับที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยเจอกับตัวเองมาแล้ว ไม่ว่าตอนเริ่มต้นความรู้สึกนั้นมันจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายมันก็มีวันเปลี่ยนแปลงและจางหายไปตามเวลาเสมอ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือความรู้สึกเนี่ยมันโคตรจะผันผวนเลย ลองนึกภาพตามดูสิครับ มันผูกอยู่กับปัจจัยที่เราคุมไม่ได้ทั้งนั้นเลย วันไหนอารมณ์ดีๆ นะ มีพลังทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมด แต่พอตัดภาพมาวันที่แบบโหเหนื่อย เครียด ความรู้สึกดีๆ หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ถ้าเราเอาความรักทั้งชีวิตไปฝากไว้กับแค่ความรู้สึกอย่างเดียว มันก็เหมือนเราสร้างบ้านไว้บนหาดทรายเลยครับ รอวันโดนคลื่นซัดให้พังลงมาง่าย ๆ และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย คือการปรับมุมมองจากความรักที่เป็นแค่ความรู้สึกที่เราได้แต่นั่งรอ ไปสู่ความรักที่เป็นการกระทำที่เราเลือกจะสร้างมันขึ้นมาเอง ความรักในวันที่เราโตขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการที่ต้องรู้สึกใจเต้นแรงทุกวันนะครับ แต่มันคือการที่เราตระหนักว่า เฮ้ย เราตัดสินใจเลือกคนนี้ไปแล้วนะ และเราก็ต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจนั้นของเรา พูดง่าย ๆ ก็คือ การให้เกียรติคำสัญญาที่เคยมีให้กัน ไม่ว่าจะพูดออกมาดัง ๆ หรือเปล่าก็ตาม มันคือการยอมรับน้ำหนักของคำว่าเรา ที่เราเคยตกลงปลงใจสร้างมันขึ้นมาด้วยกันนั่นเองครับ แล้วไอ้คำว่าความรับผิดชอบที่ว่าเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือมันไม่ได้หมายความว่าอะไร เรามาทำความเข้าใจให้ตรงกันดีกว่าครับ คือความรับผิดชอบในความรักเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราต้องฝืนทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำร้ายเรานะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการที่เราเลือกจะพูดกันตรงๆ ไม่ใช่จู่ๆก็หายไปทิ้งให้คนงง มันคือการให้เกียรติหัวใจของกันและกัน ไม่ใช่การทนอยู่จนเราสูญเสียความเป็นตัวเองไป อันนี้คือคีย์เลยนะครับ คือเรื่องจริงก็คือเราสั่งความรู้สึกตัวเองไม่ได้หรอกถูกไหมครับ แต่มันก็เอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้เสมอ นั่นก็คือการกระทำของเรา เราเลือกได้ว่าจะซื่อสัตย์จะชัดเจน แล้วก็จะรับผิดชอบต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา แล้วพอความรักมันถูกตั้งอยู่บนฐานของความรับผิดชอบแล้วเนี่ย มันจะสร้างความรู้สึกอีกแบบหนึ่งขึ้นมาครับ ซึ่งมันลึกซึ้งกว่า มันมั่นคงกว่าความตื่นเต้นวูบวาบในวันแรก ๆ เยอะเลย นั่นก็คือความรู้สึกปลอดภัย เป้าหมายของความรักที่มันโตขึ้นแล้วอะครับ มันเลยเปลี่ยนไปไง มันไม่ใช่การวิ่งตามหาใครสักคนที่จะมาทำให้เรารู้สึกดีได้ตลอดเวลา แต่เป็นการมองหาคนที่เราจะรู้สึกปลอดภัยด้วย แม้แต่วันที่โลกข้างนอกมันโหดร้ายกับเราก็ตาม แล้วความปลอดภัยที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือการที่เรามั่นใจว่าเออคนข้างๆเราเนี่ยเขาจะไม่หายไปดื้อๆนะ ในวันที่เรารู้สึกไม่ดี หรือวันที่ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม คือความเชื่อใจว่าจะไม่มีใครมาแทนที่เรา แล้วถ้าวันหนึ่งมันต้องจบกันจริง ๆ มันจะเกิดขึ้นพร้อมคำอธิบาย แล้วการให้เกียรติกัน และนี่คือบทพิสูจน์ของความรับผิดชอบที่แท้จริงเลยครับ คือแม้แต่วันที่ความรักมันไปต่อไม่ได้แล้วจริง ๆ ความรับผิดชอบจะทำให้เราเลือกที่จะจบกันอย่างให้เกียรติ ไม่ใช่การหักหลังแล้วก็อ้างง่าย ๆ ว่าก็มันไม่รู้สึกแล้วอะ สุดท้ายแล้ว การที่เราเปลี่ยนมุมมองทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็พาเราไปสู่การตั้งคำถามกับความสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลยครับ คำถามแบบเดิมๆที่อาจจะยังไม่โตพอก็คือการถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ยังรู้สึกรักอยู่ไหม ซึ่งการทำแบบนี้มันก็เหมือนกับการคอยเช็คอุณหภูมิความรู้สึกไปเรื่อยๆอะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นขึ้นลงลงๆแล้วสุดท้ายมันก็นำไปสู่ความไม่มั่นคง แต่คำถามที่มันโตขึ้นคือ วันนี้เรายังดูแลความรักนี้ได้ดีพอหรือเปล่า เห็นความแตกต่างไหมครับ โอ้โห คำถามนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะ มันย้ายโฟกัสจากสิ่งที่เรานั่งรอรับ อย่างความรู้สึกไปสู่สิ่งที่เราลงมือทำนั่นก็คือการดูแลเอาใจใส่ มันเปลี่ยนเราจากแค่ผู้โดยสาร ให้กลายเป็นคนขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้าด้วยกัน เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ในขณะที่ความรู้สึกมันอาจจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา แต่การกระทำที่มันมาจากความรับผิดชอบเนี่ยแหละครับ คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลย ที่จะบอกได้ว่าใครคือคนที่รักเราจริง ในวันที่เราเติบโตขึ้น